สวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็มาเข็นอยู่ที่ แปลงป่าสักนะแปลงเขาทุกคน วันนี้ขุดเพิ่มอีกสี่ไร่นะเนี่ยแปลงเดิมต่อจาก ขุดรุ่นที่แล้วนะ รุ่นที่แล้วขุดไปสิบไร่ เหลืออีกแปดไร่อันนู้นเอาไว้นะอันนู้นเอาไว้พันสี่ไร่ มาขุดแปลงนี้สี่ไร่นะจมมาแล้วนะ เป็นยันมา ที เอฟ ร้อยห้าสิบรุ่นเก่านะทุกคนนะเนี่ย วันนี้มาด้วยกันหกคันนะแปลงเนี้ย นี่แยกกันเป็นสองแปลงนะ อยู่แปลงบ้านโพขวัญ ชุดนึง อยู่นู่นประมาณก็ ห้าหกคันเหมือนกัน แล้วก็มานี่หกคัน ทีมงานเดิมนะ ทีมงานคุณนิรันดร์บ้านบ่อถ้ำ คันนู้นก็เป็น แซด ที นะอยู่ริมนู่น แซด ที วันนี้ แซด ที มาสองคันนะแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็น ยันมานะ มียันมารุ่นเก่าอย่างนี้ก็มีมาสองคันนะแล้วก็มีรุ่นใหม่สองคัน นี่นะทำสีสีเขียวเลย ต้องใช้รถ ช่วยดันนะทุกคนนะเพราะว่าหนัก เนาะมันรถ มันเยอะแล้วและดินแปลงนี้จะเป็นดิน เป็นดินยังไงอะ ฟรีหน่อยเดียวคือจมเลยอะ ดินฟูๆอะเนาะ นี่นะ สีเขียวนะ เป็น ที เอฟ ร้อยห้าสิบ ไอดีตัวนี้ก็เป็นของช่างช่างน็อตนะ นี่นะช่างน็อต ไอดีชุดใหม่เขาก็จะเป็น อย่างนี้นะ คอยางรู้สึกว่าชุดนี้น่าจะพันเก้านะ ชุดละพันเก้า นี่นะมี เอฟ ซี ให้รีวิวสาลี่นะ สาลี่ก็คือใหญ่ๆนะ ก็ประมาณสองเมตรกว้างนะกว้างสองเมตรสิบเซน ยาวนี่ก็ แล้วแต่ว่าใครจะเอายาวขนาดไหนแต่ละคันความยาวไม่เท่ากันนะ สองเมตรเจ็ดสิบสองเมตรแปดสิบสามเมตรสามเมตรกว่าก็แล้วแต่ใครจะเอายาว สั่งช่างเขาต่อได้แล้วจะเป็นคอกนี่จะเป็นพับได้นะเนี่ย แล้วนี่ก็จะพับ ครึ่งแรกก็สูงประมาณแค่ แค่หัวลุงน้อยนะแล้วก็ พับยกขึ้นไปได้อีกชั้นนึง แล้วก็จะสูงขึ้นไปอีก คันนี้น่าจะพับได้ถึงสามชั้นนะ พับขึ้นไปนะ มันช่วงล่างก็เป็นพันระยองเก้านะตรงเนี้ย นี่นะ ระยองเก้าก็หัวจะไม่ค่อยโตนะ นี่นะแต่ละคันนะอันนี้ก็อีกอย่างนะต่ออีกอย่างอันนี้จะกว้าง อันนี้ก็จะ คนละทรงนะนี่นะสองคันก็จะเป็นทรงเดียวกัน นี่โน่นอีกคันทรงนี้นะแล้วอีกคันก็จะเป็นทรงโน้นนะนี่ เดี๋ยวพาไปดูอีกทรงนะ นี่นะจะเป็นทรงนี้อีกทรงนึง ส่วน
เอฟซีตัวจริงเลยนะ
<laughs> ส่วนมากดุมนี่จะเป็นดุมเขาเรียกเผาลอยเนาะเผาเป็นเผาพวกรถ สี่ล้อกลางพวกอะไรอย่างนั้นนะเนี่ยนะเผา ยางก็เป็นยางใหญ่เลย ยางคันนี้ น่าจะแปดร้อยยี่สิบห้าเนาะ แบบบรรทุกได้มากๆเลยฮะ ห้าหกตันนี่คือสบายเลย ไม่ต้องกลัว นี่หมายกิ๊กนะแซดสี่ร้อยห้าห้า นี่นะ ตัวต่อไอดีของช่างน็อต สวยนะอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ อันนี้ลุงน้อยก็สั่งสั่งมาวานเลยนะ ตัวต่อไอดี